สวัสดีหงหง วันนี้เรามาพบกับ Breaking News Breaking News นั้นมันเป็น Accident มันมีเรื่องอะไรนั้น ไปฟังทาง Woody D Sheriff เล่ากันดีกว่า
อ่าอย่างแรกเลยนะครับ ขอกราบขอโทษเพื่อนๆก่อนนะครับ วันนี้นะฮะเนื่องจากคลิปไอ อ่า Duo Dialga เนี่ยต้องเลื่อนออกไปนะครับ เพราะว่าอ่า footage มันหายไปนะครับผมก็คืออ่าผมต้องเท้าความกลับไปก่อนนะครับ ว่าทำไมมันถึงหาย อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมอัดไว้ทุกอย่างครบหมดละ จริงๆอัดไว้เสร็จตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ แล้วเราก็ลืมไปเลยกะไว้เอามาลงวันพฤหัสสุดท้ายนะครับ มาจนถึงวันพฤหัสคือวันนี้นะครับอัด footage อะไรเรียบร้อยแล้ว เตรียมคือเตรียมจะอัดแล้วก็เตรียมถ่ายลงละ ตอนนี้คือ footage หายไปเว้ย คือแล้วผมก็งงมากทำไมมันหายไปได้ ผมไม่ได้ลบออกจากเครื่องนะครับ แล้วผมก็ได้รู้นะครับว่ามันเป็นที่ Google Photo นะครับ ก็คือตัว Google Photo เนี่ยมันทำการ backup เจ้าอ่า footage Duo Dialga เนี่ยลงมาใน Google Photo นะครับ แต่การ backup เนี่ยคือดีโอเคมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ไม่ดีอย่างหนึ่งคือ Google Photo เนี่ยเวลามัน backup นะครับ มันจะลบไฟล์เก่าจากในเครื่องเราทิ้งไปด้วย อย่างเช่นเราอ่าผม อ่า Google Photo เนี่ยแม่ง backup อ่าเจ้า footage อันนี้ออกไป แล้วมันก็ลบ original ผมทิ้งเว้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันลบ original ออก และ Google Photo ผมเนี่ย ไอไฟล์เนี้ยคือมันหนักมากนะครับทำให้ Google Photo ผมเต็ม แล้วผมก็ backup ไฟล์ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเออ มัน backup ลงไปทำไมวะ ทั้งๆที่มันอยู่ในเครื่องเราอยู่แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บผมก็ด้วยความไม่รู้ผมก็ลบทิ้งไปเว้ย พอลบไปปุ๊บเนี่ยเกิดเรื่องเลยครับ เพราะว่าตัวไฟล์ original ไม่อยู่ Google Photo ก็ backup ไม่ได้ เอ้ย backup Google Photo ก็ไม่มีนะครับ สรุปไฟล์หายทั้งคู่นะครับ วันนี้ผมก็เลยพยายามจะกู้ไฟล์ คือกู้นานมากๆ แล้วก็ไม่สำเร็จเว้ย เออ กู้คือแบบลองหานั่นหานี่คือมันจะเอาให้ได้อะแต่มันไม่ได้ก็แล้วก็ไม่ทันด้วยนะครับ และก่อนหน้านี้คือผมพยายามจะหาเดลก้าที่เป็นท่า Thunder นะครับ แล้วก็ช่วงเวลามันไม่เหมาะ ผมก็เลยตีกันไม่ลงเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากได้ฟังคลิปเสียง footage ไหมอ่ะคลิปเสียงมา
มีทางเดียวฮะ ที่คุณจะได้ไวที่สุดฮะ เปย์ครับ เหี้ย เปย์ครับ มันมียาชุบขายไหมหกอันชุบแม็กร้อยแปดสิบเหรียญโอเคโอเค
ใช่
โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวกูเปย์ให้ นี่นี่ทุ่มเทขนาดไหนถึงกับต้องเปย์เปย์ตั๋วให้เพื่อจะได้แบบอัดคลิปเนี่ย นี่มันถึงขนาดนี้แล้วเหรอ นี่เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วใช่ไหม
หลังจากที่ได้ฟังคลิปเสียงไปก็ น่าจะรู้นะว่าผมก็พยายามสุดๆแล้วด้วยการเปย์ได้ไหมนี่คือแบบยอมทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามอีกรอบหนึ่งก็คือวันนี้เดี๋ยวคุณวัดเขาบอกว่าเขาจะไปหายาชุบมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องรีบตื่นนอนตั้งแต่ตีห้านะครับเพื่อจะมาเพื่อจะมารอเดลก้าเกิด เพื่อหาบรรยากาศแบบ cloudy และท่า Thunder เนี่ยมาลองกันใหม่ ก็คลิป Duo Dialga น่าจะได้ลงไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยว่ามันจะได้ลงจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมก็ ตอนนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่คลิปไม่ได้ลงวันนี้นะฮะก็เป็น breaking news แล้วกันนะ ให้เบารับหน้าไปก่อนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับก็อ่าก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็นั่นหลักเจ้านายของผมนะฮะด้วยความไม่รู้นะฮะก็ทำ footage หายก็ต้องขอโทษแทนเจ้านายของผมสำหรับวันนี้บาวขอรายงาน breaking news แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในข่าวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีฮ่องฮง
Deja vu, I just been in this place before.